ฮาเลลูยา วันนี้ดีกว่าเมื่อวาน พรุ่งนี้ดีกว่าวันนี้ ชีวิตที่ก้าวไปข้างหน้า ขึ้นไปข้างบน เช้าวันใหม่กับเวลาความชื่นชมยินดีกับพระวจนะแห่งความจริง เพื่อการเติบโตในฝ่ายวิญญาณ พัฒนาและปรับมุมมองของเราสำหรับความยิ่งใหญ่ การเกิดผล รุ่งโรจน์ และเจริญรุ่งเรือง
พระวจนะแห่งความจริงในวันนี้ พบกันประจำในวันพุธที่ 31 เดือนที่ 7 ในหัวข้อเรื่อง บุคคลที่คุณเป็นและสิ่งที่คุณรู้ ลูกทั้งหลายเอ๋ย ท่านอยู่ฝ่ายพระเจ้า และชนะพวกเขาแล้ว เพราะว่าพระองค์ผู้ทรงอยู่ในพวกท่าน ยิ่งใหญ่กว่าผู้ที่อยู่ในโลก 1 ยอห์นบทที่ 4 ข้อที่ 4 เป็นสิ่งสำคัญมากที่คุณจะต้องตระหนักอยู่เสมอว่าคุณเป็นใครในพระคริสต์ และอนุญาตให้ความรู้นั้นควบคุมทุกสิ่งเกี่ยวกับชีวิตของคุณ นี่เป็นหนึ่งในสิ่งที่ทำให้ดาวิดในพันธสัญญาเดิมแตกต่างจากคนอื่นๆมาก ดาวิดชนะสงครามหลายครั้งในช่วงชีวิตของเขา จงระลึกถึงการเผชิญหน้าของเขากับโกลิอัท เมื่อกองทัพทั้งหมดของอิสราเอล รวมทั้งกษัตริย์ซาอูลผู้กล้าหาญ หวาดกลัวโกลิอัท ดาวิดพูดว่า คนฟิลิสเตียผู้ไม่ได้เข้าสุหนัตคนนี้คือใคร จึงมาท้าทายกองทัพของพระเจ้า ผู้ทรงพระชนม์อยู่ 1 ซามูเอลบทที่ 17 ข้อที่ 26 ในข้อที่ 45 เขากล่าวต่อว่า ท่านมาหาข้าด้วยดาบ ด้วยหอกและด้วยหอกซัด แต่ข้ามาหาท่านในพระนามแห่งพระยาเวห์จอมทัพ พระเจ้าแห่งกองทัพอิสราเอล ผู้ซึ่งท่านได้ท้าทาย 1 ซามูเอลบทที่ 17 ข้อที่ 45 ต่อจากนั้น ดาวิดก็ตัดหัวโกลิอัทและได้รับชัยชนะเพื่ออิสราเอล ในฐานะเด็กหนุ่มที่เด็กเกินกว่าที่จะเข้ากองทัพได้ พี่น้องคะ ความแตกต่างระหว่างดาวิดกับชาวอิสราเอลที่เหลือ คือดาวิดรู้ว่าเขาเป็นใคร และตระหนักถึงเรื่องนี้ เขายอมรับพันธสัญญาระหว่างพระเจ้ากับอิสราเอล และรู้ว่าผลจากพันธสัญญานั้น ใครก็ตามที่ต่อต้านอิสราเอล ก็กำลังต่อต้านพระเจ้าคนอื่นๆ ในอิสราเอลไม่ได้ดำเนินการด้วยความรู้นั้น และนั่นคือสาเหตุที่โกลิอัทรังแกพวกเขาได้ พระเจ้าตรัสว่า ประชากรของเราพินาศเพราะขาดความรู้ โฮเชยาบทที่ 4 ข้อที่ 6 คุณสามารถและควรชนะเสมอ มันคือชีวิตที่พระเจ้าได้ประทานให้แก่คุณ แต่คุณต้องรู้ถึงการจัดเตรียมและสิทธิ์ของพระเจ้าในพระคริสต์ ถ้าคุณไม่รู้ว่าคุณเป็นใคร คุณจะเสียเปรียบในชีวิต อย่างไรก็ตาม ถ้าคุณรู้ว่าคุณเป็นใคร แต่ไม่รู้ว่าจะทำอย่างไรกับความรู้ คุณก็ยังคงถูกสถานการณ์และความทุกข์ยากของชีวิตทุบตีอยู่ พี่น้องคะ ดังนั้นทุกวันจงดำเนินชีวิตด้วยการตระหนักว่า คุณบังเกิดจากพระเจ้า คุณมีชีวิตเดียวกันกับพระองค์ คุณเหนือกว่าซาตาน โดยมีอำนาจเหนือสถานการณ์และองค์ประกอบต่างๆของโลกนี้ จงไตร่ตรองความจริงเหล่านี้ และความจริงที่คล้ายกันในพระคำของพระเจ้า แล้วคุณจะเดินในชัยชนะอย่างต่อเนื่อง ให้เรากล่าวคำอธิษฐานร่วมกันนะคะ พระบิดาที่รัก ขอบพระคุณที่ทำให้ข้าพระองค์ เป็นผู้ร่วมส่วนในธรรมชาติของพระเจ้า และประทานชัยชนะให้แก่ข้าพระองค์ในพระเยซูคริสต์ ข้าพระองค์ตระหนักว่า ข้าพระองค์เป็นใครในพระคริสต์ และข้าพระองค์เดินในความรู้ถึงสิทธิ์ และมรดกของพระเจ้าของข้าพระองค์ในพระคริสต์ พระองค์ที่อยู่ในข้าพระองค์ยิ่งใหญ่กว่าผู้นั้นที่อยู่ในโลก ข้าพระองค์มีชัยชนะในทุกสถานการณ์ ในพระนามของพระเยซู อาเมน
หากคุณผู้ฟังที่กำลังใช้พระวจนะแห่งความจริง ยังไม่เคยอธิษฐานต้อนรับพระเยซู และมีความปรารถนา ในวันนี้เราขอเชิญให้คุณรับองค์พระเยซูคริสต์เป็นพระเจ้าในชีวิตของคุณ โดยอธิษฐานตามข้อความนี้นะคะ ข้าพเจ้าเชื่อว่า พระองค์ทรงเป็นพระเจ้า ทรงตายบนกางเขน เพื่อชำระบาปของข้าพเจ้าทั้งหมด และทรงฟื้นคืนพระชน และเป็นอยู่วันนี้ ข้าพเจ้ารับด้วยปากของข้าพเจ้าว่า พระเยซูทรงเป็นองค์พระผู้เป็นเจ้า และเชื่อในจิตใจของข้าพเจ้าว่า พระเจ้าได้ทรงชุบพระองค์ ขึ้นมาจากความตาย ข้าพเจ้าจะรอด ขอพระเยซู เข้ามาเป็นพระเจ้า ในชีวิตของข้าพเจ้า และข้าพเจ้า จะติดตามพระองค์ตลอดไป ในพระนามพระเยซู อาเมน ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ ตอนนี้คุณเป็นลูกของพระเจ้าแล้ว หากวันนี้คุณได้รับความรอดแล้ว เราขอหนุนใจให้คุณ inbox เข้ามาในเพจพระวจนะแห่งความจริง พร้อมชื่อ ID Line หรือ Facebook เพื่อเราจะได้จัดส่งไฟล์ PAF พระวจนะแห่งความจริงให้คุณ เพื่อคุณจะสามารถรับอาหารฝ่ายจิตวิญญาณได้อย่างเต็มที่ เพื่อการเจริญเติบโตในฐานะคนที่ถูกสร้างใหม่ในพระคริสต์